ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ช่องผม MAEK TH วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคุณ KarosPPM หรือพี่ KarosPPM นะครับที่คนรู้จักกันในนามพี่โปกนั่นเองนะครับ ซึ่งช่องของพี่ KarosPPM เนี่ยได้หายไปนะครับอ่าหายไปจาก YouTube เลย คือถ้าเกิดเราลองไป search เนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับ จะเห็นก็แค่ช่องของไฮไลท์นะ ทีแรกอ่ะผมอ่ะได้รับเรื่องนี้มาจากเออน้อง I am Shiba นะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องของผมนะเขาชื่อน้องบอส โดยน้องบอสเนี่ยมาบอกผมว่าอ่ะช่องคาร์ลอฟนะครับหายตัวเลยโดนลบอ่ะก็คือโดนลบหายไปจาก YouTube เลย ถ้าเกิดใครไป search เนี่ยจะไม่เจอนะครับ ซึ่งผมไป search ก็ไม่เจอ หลังจากนั้นปุ๊บผมก็เริ่มอ่ะมาดูนะว่าอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ ที่แรกที่ผมไปดูนะครับก็คือช่องของพี่คาร์ลอฟก่อนเลยนะครับ ผมไปหาคลิปแต่ละคลิปที่เขาฝังลิงก์ของช่องพี่คาร์ลอฟนะครับ จะได้เข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้สาเหตุเนาะเพราะเวลาช่องเขาโดนแบนเนี่ย กดเข้าไปในลิงก์หน้าช่องนะครับเขาจะบอกเหตุผลนะว่าโดนแบนเพราะอะไร ซึ่งผมไม่สามารถหาช่องพี่คาร์ลอฟเขาเจอเลย คือการหาฝังลิงก์เนี่ยมันยากมากเลยนะ ก็หาช่องไม่เจอนะ แต่ผมไปเจอ เออเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ Credit วิดีโอนะครับของน้อง IamShibazCH นะที่เขาทำคลิปตัดต่อเนาะอ่ะผมลองกดเข้าไปในลิงก์วิดีโอของเขานะครับ มันจะเห็นได้เลยนะว่า ไม่สามารถดูวิดีโอนี้ได้เนื่องจาก YouTube อ่ะที่เชื่อมโยงกับวิดีโอนี้ได้ถูกยกเลิกแล้ว ซึ่งเราจะสรุปได้ สอง อย่างนะครับอ่ะช่องของพี่เขาโดนลบกับช่องของพี่เขาปิดตรวจสอบโดย YouTube ครับ ซึ่งผมไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนเลยนะ อันเนี้ยเราน่าจะสบายใจได้แล้วนะครับว่าพี่คาร์ลอฟอ่ะเขาไม่ได้โดน YouTube ลบหรือเขาลบช่องตัวเองนะครับ คือโดน YouTube ปิดตรวจสอบ เรามาดูในสาเหตุกันเลยดีกว่านะครับว่าช่องพี่ KarosPPM เนี่ยเขาโดนอะไรกันแน่ ซึ่งผมได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่มี วิดีโอและรูปภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วนะครับ บอกให้เลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนพี่บี้นะครับอ่าผมใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเหมือนพี่บี้เลยนะ อันนี้นะครับจะเป็นคลิปใน TikTok ของน้องยูรินะครับ ซึ่งเขาได้บันทึกเหตุการณ์ณประมาณอ่ะตีสามสามสิบห้านะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เออช่องของพี่คาร์ลอฟเนี่ยเขาโดนแฮ็กนะครับ นับจากนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับว่าช่องของพี่คาร์ลอฟครับโดนแฮ็กนะครับอ่าผมจะบรรยายนะว่าโดนแฮ็กเพราะอะไรอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับ คนดูนะครับไปดูคลิปนี้กันก่อนนะ
While. That's around the time I got interested in was like, yeah, just, you know, very, again, at Pinterest and was on the growth team. So I like, uh, you know, worked on consumer products. Uh, I left to start a company in the personal finance space that was acquired by Credit Karma, where I was an engineering manager for a while. That's around the time I got interested in was like, yeah, just, you know, very, again,
โดยตอนเที่ยงคืนเนี่ยได้มีเว็บไซต์ OpenSea เนี่ยมาไลฟ์สดในช่องของ KarosPPM ท่านผู้ชมก็งงดิครับ มันเป็นไปได้เหรอ เว็บขนาดนั้นโอ้ผมจะบอกที่มาของเว็บ OpenSea นะครับอ่ะไอเว็บ OpenSea เนี่ยมันเป็นเว็บอ่าเว็บอ่าเอาไว้ขายนะครับ ซื้อขายภาพ เอ็น เอฟ ที ซึ่งกำลังฮิตอยู่ในณขณะนี้เลยนะ ว่าผมเห็นคนไทยก็ไปซื้อขายกันในนั้นทำไมเขาไม่เขาไม่ไปไลฟ์ในช่อง Official ของเขาทำไมต้องมาไลฟ์ในช่องพี่อะไรแล้วทำไมต้องมาแฮ็กช่องพี่ KarosPPM แล้วไลฟ์ด้วยซึ่งอันนี้เป็นทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ ช่องของพี่ KarosPPM อ่ะโดนแฮ็กด้วยแฮกเกอร์ อันนี้เป็นทฤษฎีของผมเองนะ โดนแฮ็กด้วยแฮกเกอร์ครับ จากนั้นแฮกเกอร์เนี่ยไปขายช่องนี้นะครับอ่าช่องพี่คาร์ลอฟเนี่ยให้กับ OpenSea นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นไปได้มากครับอ่าส่วนทฤษฎีที่สองนะครับ Official OpenSea เนี่ยหรือ Admin OpenSea แฮ็กเอาช่องพี่ KarosPPM ไปจัดอีเวนต์นะครับ ซึ่งผมว่าทฤษฎีที่สองเนี่ยโอกาสเป็นไปได้น้อยนะ เพราะว่าเขาจะทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงทำไมอ่ะ เออ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ อ่า น่าจะเป็นทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่ช่อง KarosPPM หายนะครับ เพราะว่า อ่ะ อันนี้ผมเล่าไปข้างต้นแล้วนะ เพราะว่า YouTube นะครับปิดก็แสดงได้เลยว่าพี่คาร์ลอฟเนี่ยยื่นเรื่องไปทาง YouTube นะครับ ให้เขาแก้ไขเรื่องแฮกเกอร์นะครับ เพราะว่าก็เหมือนกับพี่บี้เดอะสกานะครับที่เขาให้ YouTube นะครับ อ่า แก้ไขเกี่ยวกับแฮกเกอร์ เพราะว่าโดนแฮกช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกลับมาได้นะ ตอนนั้นเขาชื่อว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะ ตอนที่ช่องพี่คาร์ลอฟโดนแฮกเนี่ยครับ ปกช่องของเขาเน่ะเป็นรูปเรือใบนะครับ สีฟ้า แล้วก็ชื่อช่องว่า OpenSea.r นะครับ .r หรือเปล่า ผมไม่รู้เรียกยังไง น่าจะเป็นเครื่องหมายลิขสิทธิ์นะครับ และใน Twitter ของพี่คาร์ลอฟ พี บี เอ็ม นะครับ ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ โดยข้อความแรกที่พี่เขาอัปเดตนะครับ หลังจาก สาม ชั่วโมงที่แล้วนะ โดยนับจากเวลาทำคลิปผมนะครับ โดยข้อความนั้นมีอยู่ว่าช่องโดนเล่นแล้วแม่ง ไม่แน่ใจว่ากดลิงก์ไหน แต่ลิงก์เดียวกันกับที่กดเลยเมื่อวานน่ะ เฮ้ย เคืองเลยนะสัสโอเคครับ อันนี้เราก็จะรู้เลยชัดเจนนะครับว่าช่องพี่เขานะครับโดนแฮ็กโดยที่โดนแฮ็กจากลิงก์นะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันไปคล้ายคลึงกับอ่าของพี่ลักฟ้านะครับ เพราะว่าพี่เขาก็กดลิงก์นะอ่าสามารถไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเลยนะ เหตุการณ์จะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นนะครับห้าสิบห้านาทีเลย เพิ่งโพสต์แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการจากช่อง KarosPPM ตอนนี้ช่องเราได้ถูกปิดเพื่อรักษาความปลอดภัย เพราะถูกแฮกเกอร์ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงได้ ในทางฝั่งผู้ชมทุกท่านก็ยังไม่สามารถดูได้ชั่วคราว ตอนนี้ทางเราติดต่อทาง YouTube และได้รับการตอบกลับมาแล้ว อาจจะต้องใช้เวลาราว หนึ่งถึงเจ็ด วัน ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เราก็จะได้บทสรุปกันแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะ ช่องพี่คาร์ลอฟนะครับ ไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้โดนลบ ไม่ได้ทำผิด กฎละเมิดสิทธิชุมชนของ YouTube นะครับ ช่องพี่เขาครับโดนแฮกเกอร์นะครับ โอเคท่านผู้ชมคงจะเข้าใจกันมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าอันนี้คือคลิปแรกที่ผมออกมาพูดนะสำหรับวันนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ยอดวิวคลิปนี้อาจจะน้อยนะ แต่ผมอยากจะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับ ว่าให้ระวังตัวจากแฮกเกอร์ด้วยครับ พวกนี้แม่งเลวแม่งชั่วไอ้หน้าส้นตีน โอเคนะครับ ขอตัวลาคนดูทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ Have a nice day everyone ผมขอจบด้วยอ่าเพลงของพี่ KarosPPM เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบาย